ความสุขของใครของมันไม่เหมือนกันความสุขคนเรา ไอ ความสุขคนเราไม่เหมือนกันนะคุณสวัย บางทีบางอาจจะไม่เทียบคนอื่นนะเทียบสาวลาวใต้นี่แหละสาวลาวใต้ทำช่องแล้วมันมีความสุขนะมี เอฟ ซี เพื่อนๆพี่ๆหลายคนมาให้กำลังใจแล้วก็ มาทักทายอย่างน้อยเราก็มีเพื่อนคุยอะไรเงี้ย มันก็มีความสุขนะความสุขคนเราไม่เหมือนกันนะอย่างคุณสวัยถ้าชอบอีกแบบนึงเนาะคุณสวัยก็ไปหาอีกแบบนึงไม่ต้องมาก่อกวนช่องนู้นช่องนี้ให้เขารำคาญใจหรือว่าให้เขา ลำบากใจหรือว่าเป็นทุกข์ใจเลยนะ ขอร้องไรโปรด ไรโปรดมองนี่มองกุ้งนี่ ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจเป็นกำลังใจให้กันนะครับใช่เนาะคุณ ตั้งลูกอีสานใช่เข้ามากดไลค์ด้วยนะคุณสวัยคุณซีบาบ้าบอกว่ากดไลค์ด้วยนะทุกครั้งเลยสวัยใช่คุณสวัยนี่ไอ้วันก่อนสาวลาวใต้ สาวลาวใต้ไอ้ ไปไลฟ์สดเอ้ยไม่ใช่เออใช่แล้วสาวลาวใต้ไป ไปวัดภูเขาทองเนาะคุณสวัยก็นี่ขนาดสาวลาวใต้อยู่ในวัดนะคุณสวัยก็ยังพูดไม่เพราะเลยไม่ไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติเพื่อนที่มาให้กำลังเพื่อนสาวลาวใต้ที่มาให้กำลังใจเลยนะ ก็แบบ คุณสวัยก็มาคอมเมนต์พูดจาไม่ค่อยเพราะเนาะแต่ว่า ไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนสาวลาวใต้เขาก็ดันออกให้แต่ว่า เราก็ไม่ใช่ว่าเออเข้ามาแล้วเราก็อยากแต่ถ้าคนที่มาดีสาวลาวใต้ก็ดีเนาะแต่แต่ว่าถ้าคนมาไม่อันนี้เราก็ สร้างความเดือดร้อนเราก็ไม่อยากให้มาแต่ว่าถ้ามาแล้วเออมารับชมถ้าชอบก็มารับชมอันนี้ก็ไม่ว่านะแต่ถ้า ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านหรือว่า บล็อกสาวลาวใต้ไปเลยก็ไม่เป็นไรนะสาวลาวใต้ก็ไม่ได้ว่านะแต่ว่า ขออย่ามา ก่อกวนวุ่นวายนะ แต่ถ้ามาเออมารับชมอยากจะมา ทักทาย รับชมเป็นเพื่อน กันก็ไม่ได้ว่าเนาะสวัสดีค่ะคุณคนลึกลับสวัสดีค่ะบ่าวเขียวกินข้าวด้วยกันนะคะ สวัสดีคุณหนึ่งศูนย์เอ้หนึ่งศูนย์หนึ่งโอ้ยนานแล้วไม่ได้เจอกัน สวัสดีนะคะเดี๋ยวใส่ประแจให้ทุกท่านเลย คุณสวัยนี่ก็ แต่ถ้ามาให้กำลังใจสาวลาวใต้ก็ยินดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะแต่ถ้ามาก่อกวนก็ ได้โปรดนะคะอย่ามา ก่อกวนนะคะเพราะว่า เราก็ไม่ได้อยากจะบล็อกใครนะคะแต่ก็ไม่บล็อกหรอกสาวลาวใต้ไม่บล็อกหรอกแต่ว่า เราก็แค่ขอว่า อย่าอย่าก่อกวนกันเลย จะนั่งกินตรงนี้แหละ <laughs> โอ้ย แต่งบ้านกันนะเนี่ย โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ก็ต้องมืดมืดแถม ถ้าอะไรกับโบคัก ไปไหนครับ นี่ กลับบ้านเลยไหมโอ้ยเนาะ นี่เสร็จแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ตำข้าวปุ้น เดี๋ยวหาวันนั่งกันพี่น้อง เอาตัวนี้กับโบแมนนั่งร่องเท้านี่แหละ <laughs> นั่งร่องเท้าจากคลองนี่แหละ เห็นบอลเนี่ย มามาท่านไหนจะกินส้มตำกับข้าพเจ้า ก็เชิญมานะคะเสด็จมา โอ้ย สวัสดีค่ะลุงแม็กโอ้ยมือมือจับลองเท้า มือจับ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกทุกท่าน อ่ะนี่ อีละจับกระมังเรื่อยๆนะใส่กากกุ้งมาจะกินกับจับไปกินเลย มา ทุกท่านนะคะมากินด้วยกันนะคะ พี่แนวพี่แนวบ่ได้ไปร่องเรือนะวันนี้นะขี้เกียจไปร่องเรือ ร่องเรือมาอ่ะกินกันนะพี่น้องกินอ่ะสิ สิได้เสื้อเอ้ยไม่ใช่สิห้องเพลงให้ฟัง เนี่ย เอาขึ้นอยู่ไกลแต่ละอีอีลายับเข้ามาอีก นั่นมีผู้ซวยได้หมดนี่เอากินไหมกินกุ้งกับพี่ไหม